สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ เรานักล่าของเรามาที่บ้านไคสีบ้านไคสีนะครับ จังหวัดบึงกาฬครับผมดูภาพบรรยากาศวิวสวยงามมากครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้เสียพลครับผมวันนี้เราจะไปไหนกันครับผม
วันนี้เราจะลุยตกปลา ท่าไคสี
ท่าไคสีนะครับผม
หมายเด็ดของเราครับ วันพักผ่อนนะครับ
เดี๋ยวพาไปชมไอ้เทือกเขา ฟูจิครับผม
โอ้ครับผมเพื่อเทือกเขาฟูจิครับผมโอ้สุดยอดเลยครับผมบ้างครับผม วันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้วันนี้พามาใส่นี่ครับนี่ยังโมโหเลยครับนี่ ครั้งแรกนะครับผมที่มา
ครั้งแรกครับ
ได้ครับผม
ลองลงนี่ครับ
ไปได้ครับผมมื้อนี้
ขาเก่านี่แหละ
ยอดครับบรรยากาศ
เอาจากโลครับมื้อนี้
มาอยู่บ่
ต้องดูครับ
เหยื่อเด็ดเบ็ดคม
ครับครับไอ้นั่นครับ มาแม่ครับเพิ่นมาไทยทำอยู่นี่ เพิ่นมาไทยทำวิดีโอ
เดินทางกันครับผม ลงท่าเรือครับเดินทางกันครับ โอ้นี่แหละครับเรือที่เราจะข้ามไปภูเขาฟูจีนะครับผม โอ้อาหารเครื่องดื่มเต็มเลยครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราออกจากท่าบ้านสีไข่นะครับเราจะไปภูเขาฟูจิครับผมหมายใดครับวันนี้ เสียบอยครับโอ้กล้องนะครับผมไปหมายใดครับผมวันนี้
นี่แหละครับแถวภูเขาฟูจินี่นะครับ
โอ้วิวหลักล้านนะครับเนาะ
ดูหลัก
โอ้สุดยอดเลยครับผม เราจะเลาะไปเรื่อยๆนะครับเลาะไปเรื่อยๆตอนนี้เราจะย้ายหมายครับผมเจียมบอยครับผมครับตอนนี้เราจะย้ายไปหมายนะครับ
ลงไปล่างคือเขาครับ
ใกล้ๆภูเขาฟูจิเขานะครับผม
อยู่ทึ่งคนนี้ครับ
โอ้ภูเขาฟูจิอยู่พุ่นครับผม ตรงข้ามจะเป็นบ้านโนนยังครับบ้านโนนพระธาตุ
เอื้อนถาดครับ
บ้านโนนธาตุครับผม ฝั่งข้างหลังครับ ทะเลหมอกสปป.ลาวครับ
ลงเลยป่ะครับ
รูปสวยๆมาฝากครับ จากฝั่งสปป.กำลังไปนะครับเลาะลำโพงครับเสียพรเป็นไงบ้างครับเสียพร วันนี้ได้กี่ นั่นแล้วครับจะเตรียมแล้วครับวันนี้
ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวเลยครับผม
<laughs> สวัสดีครับต่อไปเราจะไปไหนครับ
พูดอ่ะน้ำใหญ่
ครับภูเขาฟูจิครับอยู่ด้านหน้าเลยครับผม
โอ้ด้านหน้าครับผมเขาฟูจิครับ
ครับ
ด้านหลังครับ เขาฟูจิ สปป.ลาวครับผมเมฆหมอกครับผม ภูเขาสูงเสียดฟ้าป่ะครับผม ภูเขาสูงเสียดฟ้า ครับเมฆหมอกอีกนะครับภูเขาครับ ครับผมมาแล้วมาแล้วครับผม
มาเห็นถือพื้น
มาแล้วครับแต่ปลาย่างครับผม ครับผมโอ้สุดยอดครับผม โอ้ ครับโอ้ยสุดยอดมากครับผมสำนึกก็แล้วแรงอยู่ครับตาได้แล้วครับตามาแล้วครับของตานะครับโอ้โห ได้หนึ่งแต้มครับผมตา ไปได้ครับผมมีความรู้สึกใดครับผม
บ่รู้สึกเลยครับ
รู้สึกซื่อๆบ่ครับ
ตัวน้อยครับ
โอ้ตัวน้อยมันบ่ดีดบ่เด้งเลยบ่ครับผม
บ่เคย
ได้อีกแล้วบ่ครับเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่ทันได้ตั้งตัวเลย
โอ้ยเนาะ กินเอากินเอาเนาะมาแล้วครับผมเสียพรโอ้ติดละมาเด้อขวัญเอ้ยครับแต้มแรกเสียพรได้แล้วเบิ่งดูหันโอ้คันเบ็ดจนโกง ตัวนี้น่าสิบ่ต่ำกว่า3 กิโล โอ้3 ขีดสิได้บ่ฮื้อนี่ โอ้ครับผม
ตั้งแต่ขี่
ไปได้ครับผมเสียพรครับผม
เรือมาก็3 โลแล้ว
ไปได้ครับผมโอ้โหได้ละแต้มแรก ไหนครับตอนนี้ครับผมเดี๋ยวน้ำมาหนึ่งครับผมกล้องอยู่ทางพี่ครับผม ตอนนี้เราจะไปไหนครับผม
ไปไม้ปลาลิงครับ
ไม้ปะลิงบ่ครับผมโอ้ภูเขาฟูจิบ่ผม ไม้ปะลิงนะ เสียพรมาแล้วครับตัวใหญ่โอ้โหมาแล้วครับผม
นี่ โอ้ตัวใหญ่เนี่ยเอาให้เขาเพิ่ง
ตัวใหญ่เลยครับผมของเสียพรโอ้สมราคาคุยครับผม
โอ้ยอย่ามาใกล้อะไรครับลงเบ็ดไหลครับ
ญาติเป็นบริญาติปลาเด้อไม่ใช่อีเดีย
ใส่ครับผมใส่ครับผม โอ้เสีย
ได้ผลที่สุด
ส่งเข้าไปเบิ่งนะครับผม
พรได้จนได้โอ้ครับผมโอ้ใส่นี่ประมาณ3.2 กิโลครับผม สุดยอดสุดยอดครับผม ครับผมเสียบอยครับปลายังครับนั่น
เปลี่ยนไฟครับ
โอ้อันนี้สิเปลี่ยนเนื้อบ่ครับหรือมันกินครับ
คุณคิดออกครับบ่ออก
โอ้ ได้อีกแต้มหนึ่งครับผมโอ้สุดยอดใหญ่ๆเนาะครับตัวนี้เนาะ
ปลา
ครับผมโอ้ครับผมโอ้ปลายังครับนะ
ปลายางครับ
ปลาย่างครับผมโอ้สุดยอดครับผม ปลาย่างต้านี่ อ๋อแต้มที่ตัวใดครับผม โอ้สุดยอดครับผม ขักร่วมก็ได้จะขีดครับ3 ตัวนะ ปลายังครับต้านี่
ไปย่างหน่อยครับ
ปลาย่างน้อยตัวที่เท่าใดแล้วครับ
ไปสี่ครับ
โอ้คือมาที่หนึ่งแล้วบ่ครับเดี๋ยวนี้
ได้แต่ละตัวเลยโอ้
โอ้แต่บุรม สวัสดีครับโอ้โห จบชิปมาแล้วนะครับเป็นอะไรครับผม
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดอะไรครับ
ครั้งแรกครับครั้งแรกเพิ่งเคยลงน้ำโขง
ฮะ ครั้งแรกมันก็ลงน้ำโขงครับผม โอ้ ได้ประมาณกี่กิโลครับผม
ประมาณ10 โลครับ ขี่เรือเลยครับ10 โล
<laughs> ครับผมกี่เรือ10 โล
ครับตาสีต้อง 3 โล
โอ้ ได้ครับผมไปได้ครับมื้อนี้เนาะ
สุดยอดครับ
สุดยอดนะไหนครับ
ครับผมบรรยากาศดีครับไม่ร้อน
ไม่ร้อนวันนี้โอ้โหผลงานเรามาแล้วครับวันนี้มีอะไรเมนูอะไรบ้างครับผมโอ้โหต้มปลามีเมนูอะไรบ้างครับผม
มี แกงส้มปลากดนะครับ
ต้มส้มไอ้ปลากด
โอ้
ฝีมือเสียพรน้ำโสม
ครับผมกิโลเหนื่อยมาทั้งวันนะครับผมเหนื่อยมาทั้งวันมี
ครับ อยู่ที่ตลาดโลละ200ครับแต่นี่โลละ2,000ครับ ค่าน้ำมันค่ากินค่าไตเรือตกไป
<laughs> โอ้ โอ้
ไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวนะครับ
โง่ด้วยครับ
ครับผม
<laughs> อันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ
นะครับผมจากฝีมือผลงานนะครับผม จากที่เราไปเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันนะครับผมแต่ก็สุดยอดนะครับเนาะ
ใช่ถูกต้องครับ
แต่ไข่เจียวไม่ได้ใส่ครับผม เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างครับผม
สนุกมากครับ
สนุกแบบไหนครับ
โอ้ระทึกครับ
โอ้โหระทึกระทึกแบบไหนครับผม
รู้ว่ามันเหงาคืนด้วย
ผมดึงจนปวดแขนครับ
โอ้วันนี้เป็นไงบ้างครับผม
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อย
หนัก
อีหยังเนาะครับผม
เหนื่อยปลาบกินปันใดครับผม
โอ้มันคือเป็นแนวนั้นครับ
แต่ใจก็ต้องสู้ครับ
โอเคครับผมเอาหน้าเบื้องกล้องครับผมสู้ๆครับผมครับเสี่ยบอยครับผมเป็นไงครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับไปเมื่อ
ด้วย ฤดูกาล ครับผม
สนุกครับกับทริปตะลุยน้ำโขงครับออกล่าปรากฏครับวันนี้
นี้ เป็นได้ไงครับผม
พ่อได้ต้
เมื่อยังครับเสี่ยบอยครับผม
มคนไปซิดป่าน้ำนี่แหละ
โอ้โหอันนี้เราฝีมือล้วนๆเป็นบ่ครับบ่แม่นทำบ่ได้ซื้อมา
โอเค
ไม่ครับตลาดวายก่อนครับ
บ่ได้ซื้อครับ
บ่ได้เลยคือเบิ่งเป็น
สวัสดีครับ
เบิดสภาพแท้ว่า
โอ้เหงาครับผม
เงาเงายังไงครับผม
เยา
ไม่ได้เติมแอลกอฮอล์ครับ
มันเป็นยังไงครับผม
ไม่ได้เติมแอลกอฮอล์ครับ
ไม่เติมหรือว่าเติมไม่ได้ครับ
<laughs> อันนั้นส่วนหนึ่งครับ
โอ้ สวัสดีครับอาหารของเรามาแล้วครับอีกหนึ่งจานที่เราไป กันทั้งวันนะครับวันนี้อันนี้เมนูยังครับผม
ปิ้งปลาย่อนครับ
ปิ้งปลาย้อนครับผมมันเป็นอะไรครับผมปิ้งท่าเกลือปิ้งโอ้โหสุดยอด
ครับปลาย่อนน้อย ถ้าเกิดปิ้งแบบบ้านๆเท่านี้นะครับ